ว่ากันที่งานบุญมั้งครับเพราะว่ามูลนิธิโรงเจเต๋าบ่อเก่งหาดใหญ่นะครับรวมกับเทศบาลเมืองคอหงเชิญชวนร่วมงานมหาบุญมหากุศลไถ่ชีวิตโคครั้งที่สิบหกครับ มูลนิธิโรงเจเต๋าบ่อเก่งหาดใหญ่นะครับรวมกับเทศบาลเมืองคอหงแถลงข่าวการจัดงานมหาบุญมหากุศลไถ่ชีวิตโคเนื่องในวันคล้ายวันสำเร็จธรรมองค์พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมและวันคล้ายวันประสูติมหาเทพกวนอูซึ่งได้จัดต่อเนื่องทุกปีครับปีนี้เป็นปีที่สิบหกโดยมีนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการแถลงข่าวพร้อมด้วยนายอเนกแซ่ตังประธานมูลนิธิโรงเจเต๋าบ่อเก่งหาดใหญ่เจ้าสำนักมูลนิธิโรงเจเต๋าบ่อเก่งหาดใหญ่เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองคอหงนายกสมาคมไทยจีนสงขลาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ประธานจัดงานประเพณีงานบุญไถ่ชีวิตโคครั้งที่สิบหกและสมาชิกรวมในพิธีแถลงข่าวกันมาหลายหน่วยงานเลยนะครับ
ค่ะ
งานมหาบุญมหากุศลไถ่ชีวิตโคครั้งที่สิบหกครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูและการระลึกถึงพระธรรมพระเมตตาธรรมขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมและองค์มหาเทพกวนอูที่มีต่อมวลมนุษย์และก็เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้รวมกันสวดมนต์ถือศีลกินเจสร้างบุญกุศลโดยการไถ่ชีวิตโครวมสนับสนุนภารกิจของหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมัชฌิมามูลนิธิโรงเจเต๋าบ่อเก่งหาดใหญ่และรวมกันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเจแก่ผู้มาร่วมงานนะครับอีกทางในงานเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมและการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยครับ
โดยปีนี้นะคะเขาจำนกำหนดจัดขึ้นค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมตลอดงานค่ะก็จะประกอบไปด้วยพิธีขึ้นเสาพิธีพิธีปล่อยสัตว์น้ำณอ่างเก็บน้ำแก้มลิงบ้านในรายพิธีอัญเชิญองค์พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมและเล่าเทพโปรดสัตว์รอบเมืองพิธีอุทิศบุญกุศลแก่สรรพสัตว์และวิญญาณไร้ญาติพิธีสักการะบูชาองค์มหาเทพกวนอูพิธีมอบทุนการศึกษาและก็ที่สำคัญพิธีไถ่ชีวิตโคโดยมอบโคให้แก่เกษตรกรจำนวนสามสิบเจ็ดตัวโดยจะมีการคัดเลือกด้วยนะคะว่าเกษตรกรคนไหนจะได้รับซึ่งจะต้องมีการคัดเลือกตามคุณสมบัติก็คือจะต้องมีความพร้อมในการที่จะเลี้ยงดูโคที่ได้ไปจะต้องห้ามฆ่าห้ามขายห้ามเอาไปทรมาน
อืม อืม อืม
แล้วก็ถ้าหากว่าโคที่ได้รับไปนะคะให้กำเนิดลูกเพศเมียเพศเมียตัวแรก
ครับ
นะคะให้ส่งเข้าสู่โครงการสายใยรักของมูลนิธิเพื่อที่จะนำโคเนี่ยไปมอบให้เกษตรกรคนอื่นๆต่อไปในการจัดงานครั้งนี้ครั้งต่อๆไปนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ครับซึ่งก็จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่สิบหกแล้วนะซึ่งกับปีนี้เนี่ยมีพี่น้องเกษตรกรเนาะที่จะได้ประโยชน์จากจากการที่เขาไม่ได้ไถ่ชีวิตโคกระบือในครั้งนี้นี่ถึงสามสิบเจ็ดตัวเลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ ใช่ อืม ใช่แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายนะที่เป็นการแบบอ่าทำบุญนะจังมอบทุนการศึกษาให้น้องๆนักเรียนเลี้ยงอาหารปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำก็บอกว่านอกจากปล่อยโคแล้วก็มีการแบบปล่อยปล่อยสัตว์น้ำอื่นๆแล้วก็สัตว์ที่ทั่วไปด้วยก็คืองานนี้เนี่ยเจล้วนๆนะถ้ามีการเลี้ยงอาหารก็จะเป็นอาหารเจค่ะก็เป็นกิจกรรมที่ดีที่จะเกิดขึ้น
อืมใช่ปล่อยปลาอืม อืม ใช่ อืม ใช่
จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ครับย้ำอีกที่หนึ่งนะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ
อืม
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ